สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนทั้งคุณผู้ฟังผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ วันนี้ก่อนที่นางฟ้า Random of Love จะไปจ็อกกิ้งไปออกกำลังกายนะคะ มี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ชื่อ topic มันอาจจะแปลกๆสำหรับคุณผู้ฟังแต่ว่าเรามาดูกันนะคะว่าในเนื้อหาของไพ่จะเป็นยังไงนะคะ ชื่อ topic คือคุณน่ากลัวแค่ไหนในสายตาเขาหรือเธอคนนั้นนางฟ้าขอใช้ไพ่สองสำรับนะคะ คุณน่ากลัวแค่ไหนในสายตาเขาหรือเธอคนนั้นนางฟ้าขออนุญาตดูตัวตนของคุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังนะคะ ขออนุญาตปิดเพลงนะคะ ขอตัวตนของคุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังชื่อ topic นี้นะคะ คุณผู้ฟังเรื่องอะไรนะ คุณผู้ฟังทำไมถึงน่ากลัวมาเด้อมาเด้อ อีล่าสิอ่านไพ่ให้ฟังเด้อ โอเคค่ะ ขอหกใบนะคะ ตัวตนของคุณผู้ฟังนะคะ ที่เข้ามาฟัง topic นี้ชื่อ คุณน่ากลัวแค่ไหนในสายตาเขาหรือเธอคนนั้นเรื่องอะไร ตัวตนของคุณผู้ฟังนะ สอง สาม สี่ ห้า หก ที่นางฟ้าอ่านไพ่แบบนี้เพราะว่ามันสบายกับนางฟ้านะคะ นั่งบนเตียงนอนแล้วก็อ่านไพ่เปิดแอร์เย็นๆ สบายๆ คุณผู้ฟังได้ฟัง มันจะทำให้นางฟ้ามีพลังงานและก็ energy นะคะ ถ้านั่งก็จะแบบว่านั่งขัดสมาธิสบายค่ะ คุณน่ากลัวแค่ไหนในสายตาเขาหรือเธอคนนั้นตัวตนของคนที่เข้ามาฟังนะคะ มาแม่มาแม่ <laughs> อือหือไพ่แมวน่ารักเชียว สักครู่นะคะ สี่เหรียญ Four of Pentacles สามดาบ สี่เหรียญสามดาบ หกเหรียญ สี่เหรียญสามดาบ หกเหรียญ สิบเหรียญ โอ้ my god มีพร้อมทุกสิ่งสับ หนึ่งเหรียญ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขหนึ่ง เลขสองนะคะ เลขสิบ เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะคะ ตัวตนของคุณมีแต่เหรียญ เหรียญ เหรียญนะ คุณผู้ฟังมีสามดาบเข้ามามีเลขสามด้วยสามด้วย คุณอาจจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ และแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนที่เสาะแสวงหาแต่ความจริง ความสุข แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบชัดเจนมั่นคงใน มั่นคงแล้วก็เด็ดเดี่ยวในการทำในทุกสิ่งที่คุณทำอะค่ะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ไม่เคยเรียกร้องหาความสุขจากใคร คุณจะมองว่าสิ่งที่คุณทำมีความสุขหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่คุณทำมีความสุขไม่ไปก้าวล้ำเส้นใคร ไม่ไปทำให้คนอื่นต้องปวดหัว นั่นคือคุณจะแบบแฮปปี้มาก แต่หากแม้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนครอบครัวหรือว่าคนรักก็แล้วแต่ มันทำให้ชีวิตของใครวุ่นวาย คุณพร้อมที่จะเดินออกมาหรือว่าพร้อมที่จะเดินจากเหลียวหลังแบบว่าไม่ คือคุณพร้อมที่จะตัดจบแบบไม่สนใจว่าใครจะรู้สึกยังไง คุณเป็นคนชัดเจนเด็ดเดี่ยวแล้วมีแต่เหรียญอะ สิบเหรียญ เก้าเหรียญ หกเหรียญออกมา คุณเป็นคนที่สามารถที่จะ manifest ทุกสิ่ง หมายความว่าถ้าคุณตั้งใจที่จะทำงานไหนแล้วอะ ถ้ามันไม่ได้ค่าตอบแทนแบบตามที่คุณหวังไว้ คุณจะสู้สู้สู้ คุณจะหาหา passion เพิ่มให้ตัวเองตลอดเวลา สิ่งที่เป็นตัวตนของคนที่เข้ามาฟังนะคะ คือคุณเป็นคนจริง คุณเป็นคนจริงจัง แล้วก็ชัดเจนมาก และใครที่แบบว่าได้รู้จักคุณได้สัมผัสแบบโดยการได้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณน่ะ ทุกคนจะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องแบบทำตัวเล็กตัวน้อยอะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบชัดเจนมั่นคง แล้วก็จริงใจมาก ใครนะคะที่ได้ความจริงใจจากคุณ ทุกคนก็ทุกคนก็จะเหมือนแบบว่าท่าดาแบบรอดแล้ว กูรอดแล้วอะไรแบบเนี้ย นี่คือตัวตนของคนที่เข้ามาฟังนะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเกิดในเดือนมิถุนาเดือนมกราเดือนตุลาเดือนมีนานะคะ แล้วก็เดือนเมษาได้นะคะ หากแม้นว่าตรงกับใครไปต่อเลยนะคะ มาดูค่ะ นางฟ้าขอใช้ไพ่สำรับนี้ขออนุญาตสับไพ่นะคะ คุณผู้ฟังน่ากลัวแค่ไหนในสายตาเขาหรือเธอคนนั้น น่ากลัวเรื่องอะไรนะ คุณผู้ฟังไปทำอะไรเขาเอ่ย มาดูกันนะ สองใบแรกนะคะ คุณน่ากลัวแค่ไหนในสายตาเขาหรือเธอคนนั้นเรื่องอะไรเอ่ย <laughs> เดท อย่ามาเล่นกับไฟ คือคุณเป็นคนที่เวลาที่เขามองมาที่คุณนะ คุณเป็นคนที่แบบ คุณเป็นคนจริงอะ คุณเป็นคนลึกลับ คุณเป็นคนที่แบบว่าพร้อมปะทะ พร้อมฟาดอะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่สงบ คุณเป็นคนสองบุคลิกอะค่ะ คุณผู้ฟัง สิ่งที่เขากลัวคุณผู้ฟังก็คือความสงบ ความเงียบ ความแบบว่า นิ่งของคุณอะ มันสามารถทำลายล้างหัวใจเขาได้ คนคนนี้นะคะ หากแม้นว่าเป็นแฟนเก่า เป็นคนเก่าคุณน่ะ เขาจะเหมือนแบบหลอนว่าแบบ เฮ้ย คุณจะ take action ยังไงต่อไป คุณจะทำยังไง สมมุติว่าเขาเลิกกับคุณไปใช่ไหม แล้วแบบมันจบกันไปแบบไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวย แต่คุณจะเงียบใส่เขาไง คุณจะเหมือนแบบไม่พูดนิ่ง แล้วเขาก็จะแบบหลอนไปเองว่าแบบ อุ๊ย ต้องไปถามเพื่อนแล้วว่าเขาพูดถึงคุณ เอ่อ คนนั้นต้องไปถามเพื่อนแล้วว่าแบบ อุ๊ย เธอ คนนั้นเขาพูดถึงเราว่ายังไงบ้าง เพื่อนคุณก็จะบอกว่า ไม่นี่ ก็ไม่พูด ไม่อะไรเลย แต่เขาจะแบบแฝงด้วยคำ คุณผู้ฟังจะแฝงด้วยคำพูดที่ว่า ให้ดูเองก็แล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็จะหลอนเหมือนแบบว่ามีชะงักติดตัวตลอด คือสำหรับเขานะคะ คุณน่ากลัวยังไงเหรอ คุณเป็นคนที่แบบว่าความเงียบ ความไม่พูด ความสุขุม ความแบบว่าใช้สายตาพิฆาตของคุณน่ะ มันทำให้เขาหลอนและกลัวในสิ่งที่เขาเคยทำความผิดใดไว้กับคุณ เหมือนแบบว่าเขาร้อนรนร้อนรุ่มที่อยากจะสารภาพ อยากจะพูดเอง บางคนนะคะ คุณผู้ฟังเลิกลากับใครไปอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบคุณผู้ฟังเงียบใช้ชีวิตแฮปปี้มีความสุขลั้นลาของคุณผู้ฟังอะ แต่บุคคลเหล่านั้นจะสารภาพความผิดความร้ายกาจความเลวร้ายของตัวเองให้ให้คนรอบข้างฟังเองว่า เออ เราทำกับคุณผู้ฟังแบบนั้นแบบนี้มา นี่คือสิ่งที่เขากลัว คือกลัวว่าคุณแบบเนี่ยความเงียบของคุณน่ะคือน่ากลัวมันทำให้เขาต้องเปิดเผยความลับใดๆให้บุคคลเหล่านั้นฟังเอง โดยที่คุณผู้ฟังไม่ต้องทำอะไรแค่นั่งสวยๆอยู่บนบัลลังก์นะคะ และอีกใบหนึ่งออกมานะคะ Five of Swords ความน่ากลัวของคุณผู้ฟังที่เขามองก็คือ คุณเป็นคนที่ถ้าหากว่าตัดตัดอะไรแล้วอะคุณเป็นคนพูดจริงสมมุติว่าคุณน่ะให้โอกาสคนคนหนึ่งมามาแบบว่าเอออย่าโกหกนะอย่าแบบหลอกลวงอย่าใดๆแล้วคุณผู้ฟังจะบอกว่าโอเคครั้งนี้ไม่เป็นไรไม่โกรธแต่ถ้ามีครั้งที่สองครั้งที่สามเมื่อไหร่จบนะนี่คือสิ่งที่เขากลัวคุณเป็นคนที่ให้โอกาสแล้วก็ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและคุณเป็นคนที่จบจริงถ้าคุณบอกว่าพอก็คือพอเขาจะไม่มีโอกาสที่จะแบบได้ลืมตาแบบหรือพูดอธิบายใดๆนี่คือสิ่งที่เขากลัวคุณนะคะเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนจริงแต่คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับความแบบว่า ความเงียบของคุณน่ะค่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เขาระส่ำอะคุณผู้ฟังสิ่งที่เขาคิดกับคุณผู้ฟังตอนเนี้ยยิ่งเป็นคนที่คุณผู้ฟังกับเขาเคยดีลความสัมพันธ์ด้านความรักใดๆมาก็แล้วแต่เขารู้ว่าคุณเป็นคนจริงรักจริงเกลียดจริงจบจริงนี่คือสิ่งที่เขาจะบอกคุณว่าคุณน่ากลัวมากเลย คุณผู้ฟังคุณผู้ฟังอย่าอย่าร้ายใส่นางฟ้านะคุณผู้ฟังเป็นใครนะ ขออีกสองใบนะคะคุณน่ากลัวแค่ไหนในสายตาเขาหรือเธอคนนั้นคุณผู้ฟังน่ากลัวน่ากลัวเรื่องอะไรไหนดูซิ อืม The Hierophant The Moon คุณผู้ฟังน่ากลัวแค่ไหนเหรอคะคุณผู้ฟังเป็นคนที่ The Hierophant ไพ่สังฆราชออกมาคุณผู้ฟังเป็นคนที่เขาอะ เหมือนแบบคุณผู้ฟังมีแสงของบารมีคุณผู้ฟังเป็นคนที่ตื่นรู้อยู่เป็นแล้วคุณผู้ฟังเป็นคนที่แบบว่าเวลาที่คุณผู้ฟังมองคนคุณผู้ฟังมองค่ะสมมุติว่าคุณผู้ฟังเคยเตือนคนคนหนึ่งว่าแบบเธอเราว่าคนคนนั้นเหมือนแบบว่าไม่ค่อยจริงใจนะเหมือนเขาแบบเข้ามาในชีวิตเธอเพื่อผลประโยชน์ใดๆเหล่านั้นน่ะแล้วบุคคลเหล่านั้นที่ได้ฟังอะก็จะเหมือนแบบพินิจพิเคราะห์เฮ้ยไม่นะเขาก็จริงใจเขาก็แบบดีกับเราแต่สุดท้ายสิ่งที่คุณสิ่งที่บุคคลเหล่านั้นได้ฟังแบบหรือรู้มาความจริงก็คือโดนแทงข้างหลังโดนทรยศแบบไม่จริงใจแล้วคนเหล่านั้นจะต้องมาบอกคุณผู้ฟังว่าคุณผู้ฟังทำไมถึงได้ดู แม่นขนาดนี้ทำไมถึงได้มองคนขาดขนาดนี้ นี่คือพลังบุญพลังบารมีที่คนเหล่านั้นกลัวและก็เกรงใจคุณผู้ฟังมากๆนะคะ ความที่คุณผู้ฟังเป็นคนที่มองคนขาด หมายความว่าใครดีใครไม่จริงใจคุณผู้ฟังสามารถที่จะ take action บอกบอกคนรอบข้างได้หมดว่าเออคุณผู้ฟังกล้าเตือน คนอื่นอาจจะไม่กล้าเตือนสมมติว่าเขานะคะ มีแฟนอยู่ใช่ไหมเพื่อนคุณผู้ฟัง แล้วคุณผู้ฟังรู้ว่าเหมือนแบบแฟนเขาไม่จริงใจ คนอื่นจะไม่กล้าเตือนเพราะเป็นเรื่องแบบคนในครอบครัวแต่คุณผู้ฟังจะบอกว่าเออก็ดูดูให้ดีนะ อย่าแบบอย่าไว้ใจมากนู่นนี่นั่นอะไรเหล่านั้นน่ะแล้วเพื่อนคุณผู้ฟังก็จะรักคุณผู้ฟังแบบโอ๊ยเนี่ยที่สุดเลยที่สุดของความแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดี ความที่เขากลัวคุณผู้ฟังนะ กลัวว่าคุณผู้ฟังจะดูออกมองคนขาดแล้วเขาจะผิดหวังเสียใจกับบุคคลที่เขาดิวอยู่นะคะ นี่คือสิ่งที่เขากลัวคุณผู้ฟังนะคะ กลัวในด้านที่คุณผู้ฟังคือสุดยอดอะ ใบต่อไปใบที่สี่ออกมาที่ The Moon นะคะ เขาหรือคนคนนั้นที่อยู่ในใจคุณคนรอบข้างคุณกลัวสิ่งไหนในตัวคุณเขานะคะ กลัวว่าบางทีนะคะ เขาแอบมองแอบส่อง แอบชอบ แอบปลื้ม แอบคลั่งไคล้คุณน่ะ เขารู้ว่าคุณน่ะตัวจริง เขารู้ว่าคุณน่ะเสพ เอ่อ แบบพร้อมสรรพไปเสียทุกอย่าง สิ่งที่เขากลัวคือกลัวคุณจะรู้ว่าเขาอะเก็บอาการไว้ไม่อยู่คนบุคคลเหล่านั้นที่คอยมองคอยส่อง คอยคิดถึงคอยส่งพลังงาน manifest ถึงคุณผู้ฟังอะห่วงใยคะนึงหาหลายคนนะคะ ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้อาจจะเกิดปีจอ ปีขาน ปีกุล ปีมะโรง ปีเถาะ แล้วก็ปีฉลูได้นะคะ แอบมอง แอบส่องตลอดเวลาสิ่งที่เขากลัวก็คือกลัวว่าเขาคุณผู้ฟังอ่ะจะรู้ว่าเขาแอบชอบแอบรักแล้วเขาจะเก็บอาการไว้ไม่อยู่ คือทุกครั้งที่เขาได้ส่องได้มองคุณผู้ฟังนะ มันจะมีความลุ่มหลงแบบ หลงแบบโดยไม่รู้ตัวอาจจะเป็นเพราะว่าคุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ ความเงียบความรู้เยอะของคุณผู้ฟังอ่ะมันทำให้เขารู้สึกแบบ คือความเงียบของคุณผู้ฟังทำให้บุคคลเหล่านี้อยากส่องว่าคุณผู้ฟังชอบอะไร ต้องการแบบไหนสิ่งที่เขากลัวคือกลัวว่าถ้าเขา take action ไปว่าบอกคุณผู้ฟังไปว่าเขาแอบชอบแอบปลื้มอยากแบบว่าขอขายขนมจีบแล้วคุณผู้ฟังจะฟาดกลับแบบประมาณว่าบ้าไม่ชอบไม่ใช่สเปคคือสิ่งที่เขากลัวที่สุดนะคะ ที่เขาอยู่ในชีวิตคุณผู้ฟังคือกลัวอกหักกลัวผิดหวังแต่ก็ยอมเพราะว่าได้ส่องได้มองคุณตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บุคลิกภาษากายหรือว่าภาษาพูดที่มันมีเสน่ห์มากๆที่ทำให้บุคคลเหล่านี้ต้องการที่จะอยู่ใกล้ต้องการที่จะมองที่จะส่องตัวเขาหรือว่าคุณอาจจะเกิดในธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกออกมาได้ เกิดธาตุน้ำซ้ำ เพราะว่าเขามีความสุขทุกครั้งที่เขามองคุณ เขาส่องคุณ ไม่ว่าจะโลกโซเชียลหรือเจอกันตัวเป็นๆ และเขาก็กลัวทุกครั้ง กลัวว่าแบบคุณจะรู้ว่าเขาเก็บอาการไม่อยู่ ใดๆเหล่านั้นเลยนะคุณผู้ฟัง หลายคนที่มองแล้วก็ส่องคุณผู้ฟังนะ ไม่ได้ส่องแค่แบบว่าทางโซเชียลปิดมือถือแล้วจบนะ ไปส่องในฝันนะ manifest ว่าแบบอุ๊ย ได้ไปดินเนอร์กับคุณ ได้ไปกินข้าว ได้อยู่กับใกล้ๆคุณ คือเขาคิด imagine จินตนาการไปแบบว่าหลากหลายว่าถ้าได้อยู่กับคุณสักวันหนึ่งนะ มันจะเป็นยังไง คุณจะน่ากลัวหรือว่าน่าฟัดใดๆเหล่านั้นนะ หลายคนนะคะที่มองที่ส่องแล้วก็แอบรัก แอบชอบ แอบปลื้มคุณผู้ฟังอะ สิ่งเดียวที่เขากลัวก็คือกลัวว่าอกหักเพราะว่ารักคุณและกลัวว่าคุณจะปฏิเสธนะคะ สี่ใบแล้วนะคะ เรามาดูซิเขากลัวอะไรในตัวคุณ เขากลัวคุณทำไมนะ หากแม้นว่าตรงกับใครเม้นบอกนางฟ้าด้วยนะคะ คุณผู้ฟังที่น่ารัก อืม คุณผู้ฟังดู The Sun The Fool ความน่ารักสดใส มีเสน่ห์ มีชื่อเสียง มีบารมี แล้วก็ความเป็นความสุข คือตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นความสุขของหลายคนโดยที่คุณผู้ฟังอ่ะไม่รู้ตัวเลย ตัวคุณผู้ฟังนะคะ หรือคนที่แบบมาชอบคุณผู้ฟังอาจจะเกิดวันอาทิตย์ อาจจะเกิดราศีธนู แล้วก็อาจจะเกิดในธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ คุณผู้ฟังอ่ะแบบอาจจะทำตัวปกติไม่มีอะไร แต่หลายคนน่ะเขาเห็นพลังงานบวก พลังงานความเก่ง พลังงานความแบบว่ามีแสงของคุณผู้ฟังอ่ะ แล้วมันทำให้เขากลัวว่าเขาอยู่ใกล้ๆคุณน่ะ เขาจะโดนแบบกลบหรือเปล่า บางคนที่แบบอยู่ในองค์กร หรือว่าแบบเป็นเพื่อนสนิทคุณสมัยเรียนใดๆก็แล้วแต่ เขารู้ตัวเลยว่าแบบถ้านัดเจอคุณผู้ฟังอ่ะ เขาดับชัวร์ นางฟ้าก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังหล่อสวย เพอร์เฟกต์แค่ไหน แต่ว่าพลังงาน energy ในความแบบว่ากลัวของคนรอบข้างที่จะมาปะทะมาเจอคุณน่ะ กลัวที่สุดเวลาอยู่ใกล้คุณแล้วจะหมองนะคะ <laughs> บางคนคุณผู้ฟังอาจจะแบบบ้านางฟ้าเราก็แบบใส่แว่นแบบหัวฟูแบบแต่งตัวธรรมดาแบบไปเจอเพื่อนนู่นนี่นั่น แบบนั่นแหละค่ะ ความธรรมดาของคุณสมมติบางคนแบบวางแผนแบบ meeting แบบสมมติว่าเลี้ยงรุ่นอย่างเงี้ยมาเจอคุณทุกคนต้องจัดเต็มเพราะรู้ว่าคุณน่ะเอ้ยไม่ธรรมดาคุณต้องแซ่บสวยเอ็กมาแต่จริงๆเราไม่ใช่เลยคุณก็แบบกางเกงขาสั้นเสื้อยืดรองเท้าแตะแบบอาจจะแต่งหน้ากรุบกริบแต่พอถ่ายรูปออกมาทุกคนแบบจัดเต็มดูเวอร์ดูแบบว่าตีฟอร่ากันมาแต่คุณผู้ฟังกลับกลายเป็นถ่ายรูปมาแล้วเด่นสุดแบบอุ๊ยทำไมคนนี้ดูสบายสบายน่ารักเนี่ยคือสิ่งที่เขากลัวเขามองคุณไม่ออกอะบุคคลเหล่านั้นนะคะหรือคนที่เป็นแฟนคุณก็แล้วแต่เขาจะแบบพยายามเดามากเวลาไปเที่ยวไปไหนกับคุณสมมติว่าคุณไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเขาใช่ไหมเขาจะคิดแล้วอุ๊ยจะใส่เสื้อแบบไหนดีจะชนแบบคุณไหมถ้าเมื่อไหร่ที่แบบนัดกันแล้วไปเจอกันไปรับคุณที่บ้านเงี้ยแล้วใส่เสื้อแบบชนกับคุณเขาจะรู้สึกว่าทาดา มีความสุขจังเลย แต่งตัวเหมือนกันเลย แล้วคุณผู้ฟังก็จะยิ้มแบบทุกครั้งนะคะ ที่เวลาคุณผู้ฟังชมเขาหรือว่าแบบมองเขาแบบ อุ๊ย วันนี้เซ็ตผมดีจังเลย วันนี้แบบใส่เสื้อแบบสีสวยจังเลย เขาจะรู้สึกแบบว่าใจฟูขึ้นมา คำชมของคุณผู้ฟังอ่ะมันทำให้เขาแฮปปี้อ่ะ แล้วสิ่งที่เขากลัวก็คือเวลาที่คุณผู้ฟังเงียบไม่พูดเวลาเจอเขาเหมือนแบบร้อนรนแล้วอ่ะ อุ๊ย เราทำอะไรผิดหรือเปล่า วันนี้เราใส่สีไม่เหมาะ เราดูแบบว่า มีพริกติดฟัน <laughs> มีผักชีติดฟันใดๆหรือเปล่า คือคนที่อยู่ใกล้คุณผู้ฟังอ่ะจะเสียความมั่นใจ เสียการทรงตัว แล้วก็กลัวไปหมดเลย ว่าจะเป็นแบบข้อตำหนิ เป็นแบบว่าจุด จุดบอดในชีวิตคุณผู้ฟังนะคะ นางฟ้าอ่านพลังงานตามไพ่นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ฟังก็จะบอก นางฟ้าฉันก็แบบเบื่อมากเลย เข้ามาฟังทีไรเธอก็อวยฉันจะลอย ไม่ค่ะ คุณผู้ฟังมีพลังงานตามนี้นะคะ สิ่งที่บุคคลเหล่านั้นกลัวที่สุดก็คือ กลัวว่าจะไม่คู่ควร กลัวว่าคุณแบบจะไปทำเขาดับ ดับอนาถนะคะ คุณผู้ฟังด้วยความที่เป็น The Sun แล้วทุกคนก็แบบคอยส่องคอยมองคุณตลอดอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกแบบ อยากจะพังงาดในชีวิตคุณนะ บางคนนะแบบเวลาที่แบบจะจีบคุณนะ สมมติว่าเขาแบบฐานะร่ำรวยกว่าคุณผู้ฟังใช่ไหม แบบเออเขายังต้องมองตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าหากว่าแบบ แต่งตัวแบบนี้แล้วแบบเอารถคันนี้ไปรับคุณผู้ฟัง ซึ่งบางทีคุณผู้ฟังไม่ได้โฟกัสตรงนั้นน่ะ คือแบบแท็กซี่ก็ได้ บี ที เอส ก็ได้ แต่ทุกคนก็จะแบบ อุ๊ย วันนี้ยืมรถคุณพ่อไปดีไหม แบบจะเบนซ์ดีไหม หรือว่าจะเอามอเตอร์ไซค์เวสป้าไปรับดี ทุกคนก็จะแบบว่าคิดแล้วว่าแบบคุณผู้ฟังจะแฮปปี้กับสิ่งไหน สิ่งที่บุคคลเหล่านั้นนะคะ กลัวที่สุดก็คือกลัวจะไม่เป็นความประทับใจของคุณผู้ฟังอ่ะ อืม ทำไมคุณผู้ฟังถึงได้แบบว่าสุดในรุ่นขนาดเนี้ย นางฟ้าอยากรู้แล้วคุณผู้ฟังเป็นใครนะ มีใครตรงกับ topic นี้เม้นบอกด้วยนะคะ น่ารักจังเลย หกใบแล้วนะ ดูซิดูซิสิ่งที่บุคคลเหล่านั้นเขากลัวคุณผู้ฟังคือเรื่องอะไร คุณผู้ฟังรู้ไหมว่าเป็นการอ่านไพ่ที่สบายสบายนั่งฟินฟิน โอเค ดูซิสิ่งที่เขากลัวคุณที่สุดคือเรื่องอะไร Three of Cups Two of Swords เอาใบนี้ก่อนนะ คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะแบบว่าย่างกายไปที่ไหนอะ คุณก็ทำให้ทุกคนหันมามอง คุณเป็นดาวเด่นอะ คุณเป็นอะไรที่แบบนางฟ้าไม่รู้หรอกว่าคุณผู้ฟังอะแต้มบุญสูงขนาดไหน มีบารมีขนาดไหน แต่ทุกที่ที่คุณไป ทุกที่ที่คุณไปเจอ หรือว่าบุคคลเหล่านั้นได้เจอคุณผู้ฟังอะสมมติว่าคุณผู้ฟังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าไปรับลูกรับหลานที่โรงเรียนใดๆเหล่านั้นน่ะ คือเด็กๆเหล่านั้นน่ะจะชอบคุณผู้ฟังอะแบบแม่ของเพื่อนคนนั้นป้าคนนั้นก็จะแบบแอบแบบ ซุบซิบนินทาว่าแบบอุ๊ยทำไมคุณถึงได้แบบว่าเป็นผู้ปกครองตัวอย่างคุณนะคะอาจจะได้เป็นเหมือนแบบว่าแม่ตัวอย่างพ่อตัวอย่างของแบบในสถาบันนั้นๆด้วยอะคุณผู้ฟังนี่คือสิ่งที่เขามองมาชื่นชมปลื้มและกลัวที่สุดก็คือแบบว่ากลัวจะสู้คุณไม่ได้อะนางฟ้าไม่รู้นะว่าทำไมนางฟ้าถึงอ่านพลังงานแบบนี้แต่คนที่เข้ามาฟังใน topic เนี้ยนางฟ้ามองออกเลยว่าเป็นคนที่มีบุญมีบารมีแล้วก็จริงใจมากๆและทุกคนก็เกรงใจแล้วก็กลัวที่สุดกลัวจะเสียคุณไปนะคะเพราะว่าความเงียบมาดของคุณอะมาดนิ่งเงียบสวยพิฆาตสวยสังหารของคุณอะมันทำให้บุคคลเหล่านั้นระส่ำนะคะ แล้วออกมาอีกใบนึงนะคะใบที่แปด Two of Swords เวลาที่คุณนะคะ เวลาที่หลายๆคนน่ะเขาแบบเออมาถามคุณว่าเอออันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมเหมือนแบบว่าเขาจะให้ช้อยคุณมาสองอย่างตลอดสมมุติว่าคุณน่ะอะอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนคุณเป็นนักดนตรีแล้วคุณแบบว่าเขาแต่งเพลงมาให้คุณสองเพลงแล้วเขาถามว่าเออเธอว่าเพลงนี้ดีไหมเพลงนั้นดีไหมคือคุณผู้ฟังจะไม่ตัดสินข้างว่าแบบเฮ้ยเอาอันนี้เอานี้แต่คุณผู้ฟังจะเหมือนจะแบบว่าเฮ้ยเอามาผสมกันดิเอาตรงนั้นตรงนี้มาผสมกันเอา intro ตรงนั้นมาผสมกับเนื้อตรงนี้คือคุณผู้ฟังจะให้คำตอบเขาแบบเกินคาดอะแล้วบุคคลเหล่านั้นจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ยทำไมกลัวที่สุดเลยกลัวว่าแบบ คือสิ่งที่คุณผู้ฟังตัดสินน่ะมันดีเกินคาดกลัวแบบกลัวว่าแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะทำได้หรือตัดสินใจแทนเขาได้อะค่ะนี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวคุณแล้วก็เป็นสิ่งที่บุคคลเหล่านั้นกลัวว่าแบบเขาน่าจะหาเพื่อนแบบนี้ได้ยังไงหาความจริงใจจากใครได้ตัวคุณผู้ฟังเองนะคะอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยร้องขอหรือว่าคาดหวังหรือว่าอยากได้อยากมีอะไรของใครเลยแล้วบุคคลเหล่านั้นน่ะเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณผู้ฟังแต่สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือกลัวคุณจะไม่ชอบกลัวคุณจะไม่แฮปปี้กลัวคุณจะไม่อยากได้และทุกคนนะคะพร้อมมากเวลาที่เจอคุณนะอยากจะทำให้คุณมีความสุขที่สุดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและตัวคุณผู้ฟังบางคนอาจจะไม่เคยรู้แล้วก็จะได้รู้ในวันนี้นะ ใบต่อไปนะคะ คือบอกว่า ดูซิสองใบสุดท้ายบุคคลเหล่านั้นเขาคนนั้นกลัวอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับคุณผู้ฟังนะคะ อืมคุณผู้ฟังดู Ten of Pentacles Page of Swords เด็กถือดาบ สิ่งที่เขากลัวที่สุดนะคะคุณผู้ฟังอะบางคนนะอาจจะเป็นรุ่นน้องหรือว่าคุณผู้ฟังอาจจะอายุห่างจากเขามากๆอะเด็กๆเหล่านี้นะจะชอบคุณผู้ฟังอะชอบแบบไหนเหรอชอบแบบคือคุณผู้ฟังเป็นคนชอบให้อะ Ten of Pentacles น่ะคุณผู้ฟังอาจจะมีฐานะที่แบบไม่ได้ร่ำรวยมากแต่คุณผู้ฟังแบบสวยสปอร์ตหล่อสปอร์ตใจดีสายเปย์พร้อมเปย์เด็กๆเหล่านั้นนะเวลาเจอคุณผู้ฟังอะคือพยายามที่จะแบบ take action ให้คุณรู้ว่าแบบเอ้ยแบบชื่นชมนะแบบรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบสมมุติว่าคุณไปในแบบสถานที่อะสมมุติว่าคุณเป็นคุณครูอนุบาลอะไรเงี้ยแล้วเด็กๆเหล่านั้นน่ะคือจะคาดหวังว่าคุณครูจะหนูจะเป็นศิษย์โปรดหรือเปล่าของคุณครูใดๆเหล่านั้นแล้วเด็กๆเหล่านั้นน่ะจะพยายามทุ่มเททำทุกสิ่งเพื่อให้คุณประทับใจอะแล้วความที่เป็น Ten of Pentacles ของคุณอะสิบเหรียญไม่มีอะไรที่แบบเลอค่ามากเท่ากับสิบเหรียญแล้วนะคะคุณผู้ฟังเป็น The Sun เป็นสิบเหรียญออกมาคุณผู้ฟังดูว่าแบบทุกคนน่ะ ชอบแล้วก็มีความสุขมากที่ได้รับความรักความแบบว่าสปอร์ตใจดีของคุณน่ะสิ่งที่เขากลัวที่สุดกลัวว่าไม่รู้จะทำยังไงคุณถึงจะประทับใจเพราะคุณมีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมแล้วทุกคนกลัวโดยเฉพาะคนที่มาจีบคุณน่ะไม่รู้จะต้อง action ยังไงทำยังไงถึงจะให้คุณเลือกเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะให้คุณแบบรู้สึกดีกับเขาเขาเหล่านั้นนะคะชื่นชมหลงรักแล้วก็ประทับใจและอยากให้คุณรู้ว่าคุณน่ะคือที่หนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนในครอบครัวหรือว่าคนรักอะคุณคือที่หนึ่งคนเดียวที่เขายกให้แบบว่า the best on top เลยอะค่ะคุณผู้ฟังและสิ่งที่บุคคลเหล่านี้กลัวที่สุดนะกลัวว่าวันหนึ่งอะคุณแบบจะหายไปจากชีวิตเขาเขาไม่อยากให้คุณหายไปเลยกลัวว่าวันหนึ่งอะจะสูญเสียคุณไปกลัวสะระตะกลัวทุกสิ่งอย่างเพราะว่าความดีของคุณเนี่ยมันตราตรึงมันงดงามอยู่ในหัวใจบุคคลเหล่านั้นไปแล้วนะคะคุณผู้ฟังนี่คือ topic ดีๆแล้วก็เป็น topic ที่แบบว่าฟังแล้วแบบว่าละมุนต่อใจแม้ว่าชื่อมันอาจจะดูแบบโหดเหี้ยมไปนิดนึงนะคะแต่นี่คือความจริงจากไพ่ที่จะสื่อสารผ่านคุณในวันนี้นะคะ happy happy นะคะ take care นะคะ